สบายดีสบายดี่านผู้ชมมาพบมาพบกับช่องยาเอ้ยซาแนลยาแล้วเนาะกับบ่าวแสงติตคนเกาเ่าเจ้าเดิมนี่แหลนะเนาะมื้อนี้บบาแสงติดเกษียณนำพาฐานผู้ชมไปถอนการติดตัง้งแอปอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเฮานะแอปตัวใดตีบอ่อบสำคัญเขาจะถอนออกเนาะซึ่งว่ามันจะเหตุให้คอมเฮาสักษาหรือว่าอืดนนั่นเองนะเนาะเฮาก็สิไปถอนแอปจำพวกนี้เนาะ แอปที่บบสำคัญนี่เนาะที or, ่ห uh, ้องโบใส่นะแอปตัวนี้เลยเนาะนี่เลยเนาะนี่ตัวบ้าวเส้นจิตอันเอาเมาไปใส่นี่แหละเนาะเอากระซีไปทอนกันเนาะเอากระเขาไปทีนี่เลยเนาะเขาไปทีคอนโทร์พาเนลนี่เนาะคอนโทร์พาเนลเนาะเอากระซีเขาไปบนคอนโทร์พาเนลเพื่อทอนการตีตังกระซี่เขาคอนโทร์พาเนลนี่เลยเนาะอืม แล้วก็ไปคลิกใส่คําว่าโปรแกรมนี้เนาะโปรแกรมเนาะเขาก็สีไปคลิกใส่คําว่าโปรแกรมเขาก็เลือกหนะ้าเอปที่เขาบาต้องการเนาะอ่เขาก็กดเจียไปเลยนะเนาะเขาก็กดร่อทาโอเคไปเนาะร่อทามันทอนการติดตังนะ้งเนาะเราจะรนะ่อทาเนาะนี่นะเนาะเราโหลดจังเลยนี่ก็สำเร็จเนาะ สำเร็จนี่เด้งออกแหละอากาศจไปทอนอีกแอปหนึ่งนี่แอปทีนี้เนาะขีดขวาเข้าไปกดแยกนี่นะ,ะกดเข้าไปนี่กดนี่อืมเนาะบางแอปอาจจะบอคือกันเนาะที่เราจะกดนะเนาะรอถาอนการติดตัง้งเนาะรอถ่ามันจนกว่ามันจะโหลดแล้วนี่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็จะมาทอนอีกแอปหนึ่งที่บทสาคัญเรียนลงมาเบิ่งเนาะแอปใดที่บอสําคัญนะนี่แอปนี้เนาะลีกข,ขวาเข้าไปแล้วก็กดแยกเข้าไปเนาะนี่เนาะโอเคกดไปรอถามันโหลดมืดรอถาเนะรอถาจนกลัวมันจะเหลวแหละเนาะนี่ มันจะหลุดๆออกมาเนาะโอเคเลแล้วและโคดออกเนะโคดออกนี่กะบบเห็นเลยเนาะมันจะทอนการติดตัง้งเรียบร้อยแล้วเนาะมันจะเห็ุให้คอมห้องนั้นว้ขึ้นอีกเนาะอีกหลังจากนั้นก็นกนออกไปออกรกดกากระบาดออกไปเนาะก็เพื่อออกไปเบ่งนี่มันจะออกไปเนาะ แอปที่เฮ้าทอนการติดตั้งออกไปแหละเอาคลิปนี้วังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนเนาะไพเป็นแหลวกับบ่ากันเนาะถ้าถูกใจกับกดไลค์กดเสกกันเนาะอย่าลืมกดติดตามสองให้แนเดอร์สองยูทูบเนาะของบ่าวแซงทิดเองเนาะ